นิทานกฎหมาย คดีปริศนานายจันทร์นายอังคารนายพุธ วันหนึ่งนายจันทร์นายอังคารและนายพุธถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์ พวกเขาต้องไปขึ้นศาลเพื่อต่อสู้คดี ผู้พิพากษาถามนายจันทร์ก่อน ผู้พิพากษา คืนเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน นายจันทร์ ผมอยู่บ้านครับกำลังดูละครหลังข่าว ผู้พิพากษาพยักหน้าแล้วถามนายอังคาร ผู้พิพากษา แล้วคุณล่ะ นายอังคาร ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย จากนั้นก็มาถึงคิวของนายพุธ ผู้พิพากษา แล้วคุณล่ะอยู่ที่ไหนในคืนเกิดเหตุ นายพุธ ผม เขานิ่งคิดนานก่อนจะตอบว่า คืนเกิดเหตุผมหลับอยู่ครับ ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว งั้นคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น นายพุธอ้าปากค้างรู้ตัวว่าหลุดปากออกไปเองทุกคนในศาลหัวเราะลั่น สุดท้ายศาลพิจารณาหลักฐานแล้วพบว่าทั้งสามคนไม่มีความผิดยกฟ้อง จากนิทานข้างต้น ข้อหาลักทรัพย์นั้นอยู่ภายใต้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ซึ่งระบุว่า ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีเหตุพิเศษเช่นลักทรัพย์ในเวลากลางคืน หรือในสถานที่ราชการโทษจะหนักขึ้น ตามมาตราอื่นๆ เช่นมาตรา 335 และ 336 จบครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ